สำหรับใครที่ชอบโมเดล figure อนิเมะอย่าลืมกดติดตามเปิ้ลอาร์ตสตูดิโอและพบกันกับกิจกรรมมากมายกับการประมูลแล้วเจอกันใน TikTok เปิ้ลอาร์ตสตูดิโอขอบคุณครับสวัสดีครับผมเปิ้ลอาร์ตครับมาพบกับเกมที่มีชื่อว่า SAMKOK Fantasy เช่นเคยนะผมเอาละครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มจูโร่งกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมเตรียมตั๋วเปิดมาละอ่ะประมาณ ไหนวะ45ใบนะแล้วก็ตอนผมมีเศษนี่นะอีก30เศษนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจูโร่งของผมอ่ะมันอยู่ที่3ดาวนะผมอาจจะขึ้นประมาณ4ดาวได้นะครับก็เลยมาสุ่ม 4-5 ดาวเลยนะอันนี้คือหวัง5ดาวเลยแหละแต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้แพ็คธรรมดาอีกนะผมอีก60ใบมา แล้วก็นี่มาเลย15ครั้งปั๊บโอเค ที่เหลือเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรละเพราะว่า ตดก่อนจะทำ UR ได้นะผม มันไม่มีแพ็คไอ้นี้อ่ะ นี่ไงนี่ไง แพ็คหัวใจปุ๊บ ไอ้แล้วก็โอ้เราสามารถซื้อไอ้พวกนี้ไป เดี๋ยว หลังจากส่งให้เพื่อนแล้วค่าสนิทของคู่จะเพิ่ม10แต้มส่งให้เฉพาะตัวละครผู้หญิงเท่านั้นอ๋อ โอเคเลยนะผมมา10อันแล้วกัน เยอะไปปะ นะเดี๋ยวลองเปิดกล่องกันดูก่อนถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ กระเป๋า แล้วก็ เดี๋ยวนะครับมันเปิดให้เราแล้วเหรอ ตะกี้ผมก็ไม่ได้ทันสังเกตนะมัวคุยเพลินโอเคมาน่าจะเปิดให้เลยละ จัดทับ เพราะว่าลิลินชีผมอาจจะขึ้น UR มันขาดแค่เนี่ย วิว5อัพ1วิว5ครับผมอุ้ยเอาเรื่อง อย่างนี้เราขึ้น UR ได้เลยวะ ตึ๊บ มาแล้วผม เอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง กลายเป็น UR นะผมพลังอะไรเพิ่มขึ้นมาอีก900,000แล้วผม นี่ก็เพิ่มโอ้โห ชิปหายละ <laughs> งานเข้าเลยทีนี้ โอเคต่อไป ได้เวลาของจริงกันครับสุ่มกันดีกว่า ตรงไหนนะนี่ เชอันนี้เอาไว้ทีหลังเลยเดี๋ยวเรา จัดนี่มาก่อน60ใบ เอาแบบ ดมๆไปก่อน <laughs> อะไรคือดมๆ60ใบครับผมมา ปึ๊บซีบเลย โอเค เรายังเกลือเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง แล้วก็ขุนพลได้นาแบบสุ่มนะผมโอเค ปั๊บยังเกลือเหมือนเดิม ไม่เราเกลือกับตู้นี้ไปก่อนไงเอ้ยมาแล้วผมติวเลี้ยว ตัวใหม่ด้วยนะไม่ได้เล่น <coughs> โอเคครับมา ปึ๊บอ้าวซูเซ็ก ตัวแบกกู OMG ผมเลยเนี่ยต้นเกม <laughs> มาแล้วผมปึ๊บใส่บิก30เอ้ย30 20กวนเป๋ง ลูกศิษย์กวนอูปะเนี่ย <laughs> โอเคมา10 ครั้ง ปั๊บ เรียบร้อยนะผมนี่ก็เกลือไป นะครับอันนี้ของจริงละ45 ใบ ลุยเลย ปึ๊บ มาละจุลง5เศษ เอามาเป็นตัวได้เลยครับพี่10 เศษ ปึ๊บ ยังเกลืออยู่ ปึ๊บ15 เศษ อุ้ยมาแล้วอันนี้การันตีปะเนี่ย ไหนดูดิการันตี30 ครั้งเมื่อกี้น่าจะการันตีนะผมว่าโอ้ได้นี่อีกโอเค ปึ๊บ มาเหอะอีกสักตัวโอ้ยมาจริงทุกคนโอ้โหเอาเรื่อง ปึ๊บ อีกสักตัวไหมเฮ้ยอย่าโลภมากอย่าโลภมาก ปึ๊บอีกสักตัวปึ๊บไม่มาแฮะโอ้เสียดายแอบเสียดายนิดหน่อย โอ้ยได้อีก30การันตีเอ้ยได้มาอีกตัวหนึ่งโอเค ไหนเดี๋ยวผมลองอัพดูก่อนเลย อัพดาว ปึ๊บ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  อุ้ยเหมือนมีสิทธิ์จะขึ้น5 ดาวได้เร็วๆนี้หรือเปล่า ไหนดูกระเป๋าแบบ เอาละผมมี90 เศษอ่ะทุกคน จูโล่ง อ๋อมาใช้แล้ว60เชี่ย เชี่ยแล้วโอ้160 เศษเลยเหรอ โกไม่มีขนาดนั้นดิอันนี้สุ่มได้กวนเป่งนี่แหละ What is กวนเป่ง โอ้แย่ละอันนี้ผมได้นะผมไปเปิดเล่นๆมาโลนึงแล้วได้เฉยเลยนะกลายเป็นว่าขึ้น UR ได้แต่ว่า อะไรนะไหนผมจำไม่ได้แฮะ ค่าความสัมพันธ์ไม่พอมั้งผมไปกดอันนั้นรัวๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ขึ้นนะครับไหนไหมมันจะมีปฏิสัมพันธ์อ่ะผมกดไปครบ4 ครั้งแล้วไงมันก็เลยทำไม่ได้ต้องทำพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็จะขึ้น UR สรุปแล้วผมก็จะมี UR ในทีมทั้งหมด3 ตัวด้วยกันนะครับผมแล้วก็จูลงนี่ก็ รอก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยโอ้โห ขาดอีก120 เศษ ผมก็จะได้5 ดาวถ้า5 ดาวนี่คือแบบโหดจ้าบเลยนะผมว่า เอาไงดี เฮ้ย <laughs> เชี่ย13 ชั่วโมงเลยเอาละ เอาละเอาไงดีครับ 1,800เนี่ย20เอาอีกแล้วเหรอ20 ใบ การันตี1 เอาละยังไง30ใบ
肝心の志と
20 อีก16อีก 16ครั้ง
すなわち死あるのみ。
การันตี ตัวหนึ่ง โอ้ยผมว่าอย่ารีบเลยเดี๋ยวเราเปิดตู้ธรรมดาเดี๋ยวก็ได้กล่องใช่ไหม
肝心。
เพราะว่าวันนี้ผมจัดแพ็คใหญ่ไปแล้วไงแล้วเราเอาอีกก็แบบเจ็บจี๊ด OMG ก็ต้องเติมเกมนี้ต้องเติมอีกเหรอเนี่ยอะไรเงี้ยไม่ไหว นะเฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อไม่ได้ผมไม่ได้มาเปิดใช้เลยเล่นด่านเพลินนะผม งี้พลังขึ้นอีกปะ โห เอามาแล้ว โอเค 903,000แล้ว ใกล้จะล้านแล้วว่ะทุกคน เอาเรื่องอันนี้อะไร หลอมเทพ หลอมทั้งหมดเบิร์บ54แล้ว ครบเลยปะ ขั้นหนึ่งแล้วครับผม ปล่อยขี้เลดบวก 10% อัพสีม่วงนำแล้วหนึ่งนะผมเพราะว่าสีส้มนี่ยังไม่ได้นะสักชิ้นเลย <laughs> มัวแต่เล่นอะไรก็ไม่รู้นะผมเอาแค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเก็บไว้ให้ของส้มบ้างนะผม
女の子の気持ちって
อุ้ยแต่พลังก็ 140,000นะทุกคน
僕
เดี๋ยวผมจับดาว
ああ、
เอ้ยอัพค่าย มา 950,000ยังไงอันนี้อย่าเพิ่ง จิ๊กซอว์นี่คืออะไร ตัวใหม่ใช่ไหมเข้าใจได้ อัพเลเวล มันยังมีจุดแดงอยู่ เนี่ยอัพเลเวล ขึ้นล้านละคลิปเนี้ยผมว่าเฮ้ยขนาดนั้นเลยวะ ปึ๊บ ยังนะผม970,000 990,000เรียบร้อยเลยปะ1 ล้านยัง1 ล้าน 1 ล้านยัง <laughs> ยืย1 ล้านแล้วโอ้ทุกคนโอ้โคตรดีใจอ่ะโอ้เยอะ <laughs> คืนคนยากอ่ะ โอ้ยกว่าที่1 ล้านปาดเหงื่อแทบเล็ด เล่นมาอาทิตย์หนึ่งพลังเพิ่งขึ้นล้านนะทุกคน <laughs> เนี่ยผมมากดอันนี้แหละตรงนี้แหละมันทำให้เลเวลผมอะไรนะพลังผมขึ้นค่อนข้างที่โอเคเลยนะ ตอนแรกผมก็งงเฮ้ยพลังทำไมมันขึ้นยากขึ้นเย็นขนาดนี้วะ4 ล้านใช่ไหม400,000ตอนแรกโอ้ท้อเลยอ่ะ ตอนนี้ขึ้นล้านทันทีทุกคน ดีใจมาก บอกเลยไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลยใช่ ปึ๊บเอ้ย ยกเป็น OMG นะ OMG นี่ผมเปิดของดีบ่อยนะรอคลิปแล้วตอนนี้ผมดองไว้เยอะมากนะค่อยว่ากัน เปิดปั๊บ เพราะช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายด้วยแหละผมก็เลย พากย์เสียงลำบากนิดนึงนะผม โอเค เอาไปต่อครับ หมดยัง โอ้ยังไม่หมดอีกโคตรเยอะ เป็นไง เอาโอเค 1,100,000 เลยเหรอ มันขึ้นมา 1.1M โอ้โหแสดงว่าอันนี้อะไรอ่ะ อ่ะฮะ อ๋อ ปลุกเลเวล5ปลดล็อกมีโบนัสด้วยเหรอ คือปลุก5ดาวหรือปลุกยังไงไม่เข้าใจ อาจจะ5ดาวก็ได้เนาะ5ดาวอ่ะ อ่ะมาเป็นเอ้ยเดี๋ยว โอ้ผมมีนี่นะ แล้วอะไรดีสุดอ่ะ ดูของ top เซิร์ฟได้ไหมอ่ะ มันดูยังไงวะ ดูจะทับ อ๋อนี่ไง หยกวิเศษ เฮ้ยแต่อันนี้ คันสอนเอี้ยวตะวัน กับน้ำเต้าโอลหมาด ปล่อยคีเลตปล่อยเพิ่มรักษา65 2รอบคีเลต ลด25หน่วยเพิงฝน1หน่วยศัตรูสร้าง damage 15 damage ลดลงก็คือโอ้อุ๊ย อุ๊ย ลกเอียงกับวิเศษ โอเคผมพอจะมีแนวทางละ มา อ๋อแต่มันไม่มีนี่หว่า มันก็เอานี้มา ผมว่าเนี่ยดี คานธนูก็ดี นะ สร้างไป 25% จะได้1โอ้ โอ้ยอันนี้ดีกว่านี่ดีกว่า มาแล้ว แล้วเราก็ไปตรงนี้ปะ นี่เลย เปิดใช้ปลดล็อก โอเค แล้วเราก็เอาเนี่ยอัพทั้งหมดเลย โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนด้วย เปลี่ยนยังไงนะ กำหนดนี่ปะนี่ เราเอาไอ อันนี้ออก เอาอันนี้ใส่ แบบนี้ โอเคมานี้ก่อน พลังก็จะ ดีขึ้นมาอีกนิดนึง ถือว่าโหดขึ้น 1,100,000 เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ไม่คิดในฝันว่าเราจะเดินทางมาขนาดนี้นะนึกว่าจะเลิกเล่นไปก่อนละใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือแค่อัพอะไรนิดหน่อยนะไม่ได้ซีเรียสอะไร โว้ไหนมันอัพอะไรได้อีกบ้าง อ๋อ อันนี้ได้เลยปะ ปึ๊บเจาะ1รู ครบเซตเลยครับมาพลังขึ้นมาอีก ว้าว เอาเรื่องใกล้แล้วผมใกล้ดูความเป็นจริงแล้วเราจะหดกันแล้วผมห่างกับ top เซิร์ฟประมาณ5ล้านอีกนิดเดียว <laughs> 5 ล้าน มันเกินเลยวะ โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากันแล้วกันสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเย้